ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2024 789 สเต็ปสเต็ปนี้โดนใจ แม่นมากท้าให้ลอง add ไลน์ @789 step ลิงก์อยู่ที่ First Comment นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล กระแสมาเรื่อยๆ นักข่าวดังแฉเควินเดอบรอยตกลงสัญญาปากเปล่าซบอัลอิติฮัด รูดี้การเรติเหี่ยวข่าวคนดังเปิดเผยว่าเควินเดอบรอยจอมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงสัญญาปากเปล่าในการย้ายไปเล่นให้กับอัลอิติฮัดเรียบร้อยแล้ว โดยตอนนี้เหลือแค่ทั้งสองทีมตกลงเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมเท่านั้น เควินเดอบรอยเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเบลเยียม เตรียมแยกทางกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากนักเตะตกลงสัญญาปากเปล่ากับอัลอิติฮัดสโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อย จอมทัพเรือใบสีฟ้าช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 สมัยติดต่อกัน เป็นทีมแรกในประเทศอังกฤษในฤดูกาลที่ผ่านมาเพิ่งอกหักเมื่อทัพปีศาจแดงแห่งยุโรปร่วงตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูโร 2024 หลังจากพ่ายให้กับทัพตราไก่ฝรั่งเศส รูดี้กาเลตินักข่าวดังชาวอิตาเลียนรายงานข่าวว่าสมาชิกของคณะผู้แทนจากดินแดนเศรษฐีน้ำมัน ซึ่งก็คือกองทุนความมั่นคงแห่งชาติของซาอุดิอาระเบีย ได้พบกับเอเจนต์ของเควินเดอบรอยเรียบร้อย และยังระบุว่าตัวแทนของนักเตะได้รับไฟเขียวให้ย้ายทีมได้ด้วยสำหรับตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่อัลอิติฮัดซึ่งจบอันดับ 5 ในตารางลีกสูงสุดประเทศซาอุดิอาระเบีย กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะตกลงเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมกันได้หรือไม่ หากทุกอย่างเป็นจริงสตาร์ลูกหนังในวัย 33 ปี ซึ่งเหลือสัญญากับถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอีกเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น จะได้ย้ายไปทำงานร่วมกับนักเตะอย่างคาริมเบนเซม่า เอ็นโกโลกองเต้ และฟาบินโญเป็นต้นนะครับ ทั้งนี้ตามธรรมเนียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว พวกเขาไม่เต็มใจจะขยายสัญญามากกว่า 1 ปี ให้กับผู้เล่นที่มีอายุมากกว่า 30 ปี เหมือนกรณีของอิลคายกุนโดกัน อดีตกัปตันทีมที่อำลาสโมสร ไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แม้จะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทัพเรือใบสีฟ้าก็ตาม ไม่อยู่ในแผนอาร์เซนอลโอเคปล่อยโลคองก้าซบเซบีย่าซัมเมอร์นี้ สื่อดังเผยอาร์เซนอลเตรียมปล่อยอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองก้าให้กับเซบีย่าในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของพวกเขาเดลิเมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ออกมารายงานข่าวว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลสโมสรชั้นนำจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมปล่อยตัวอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองก้ากองกลางของทีมให้ย้ายไปซบเซบีย่าทีมดังจากลาลิก้าสเปน ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ดีที่ผ่านมาโลคองก้าย้ายจากอันเดอร์เลชเมื่อปี 2021 มาอยู่กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์แต่ถึงอย่างนั้นเขาไม่สามารถสอดแทรกขึ้นเป็นตัวจริงในทีมปืนใหญ่ได้และไม่สามารถทำงานที่ประทับใจได้เลยจนทางคริสตัลพาเลสได้ยืมตัวเขาไปใช้งานในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น 2022-2023 แต่ได้ลงสนามเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้นและเมื่อซีซั่นก่อนเขาโดนปล่อยตัวให้กับลูตันทาวน์ยืมตัวก่อนลงสนามไป 19 เกมและไม่สามารถพาทีมรอดตกชั้นได้นะครับอย่างไรก็ตามเซบีย่านั้นต้องการตัวโลคองก้าให้ย้ายไปอยู่ในทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางหลังจากทำงานได้ย่ำแย่จบอันดับ 14 ในตารางคะแนนลาลิก้าสเปนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้ทางสโมสรได้ทำการขอยืมตัวพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดตอนจบซีซั่นหน้าแต่ทางปืนใหญ่ต้องการทำสัญญายืมตัวพ่วงด้วยการบังคับซื้อขาดทั้งนี้ตอนนี้การเจรจาระหว่างสองสโมสรเข้าสู่ขั้นที่คืบหน้าไปมากโดยกำลังเจรจาเรื่องโครงสร้างการจ่ายเงินที่เหมาะสมสำหรับตัวนักเตะแม้ยังไม่มีการตัดสินใจเรื่องออปชั่นการย้ายทีมแบบถาวรทันทีหรือไม่แต่โลคองก้าได้รับไฟเขียวสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้แล้ว ปล่อยถูกเหมือนให้ฟรีแมนยูไฟเขียวดอนนี่ฟานเดอเบกซบจีโรนา สื่อดังปูดดอนนี่ฟานเดอเบกมิดฟิลด์ส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่อโยกซบจีโรนาแบบราคาถูกสุดๆขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังตัวท็อปก็รายงานข่าวเดียวนี้เช่นเดียวกันจีโรนาสโมสรดังจากศึกลาลีกาสเปนกำลังจะได้ตัวดอนนี่ฟานเดอเบกกองกลางชาวดัชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมตามการรายงานจากเรเลโบสื่อดังแดนกระทิงดุทั้งสองสโมสรตกลงกันเรียบร้อยโดยที่ปีศาจแดงยอมปล่อยฟานเดอเบกให้กับจีโรนาในราคาเพียงแค่ 500,000 ยูโรเท่านั้นหรือประมาณ 20 ล้านบาทขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะคนดังรายงานข่าวเดียวนี้ผ่าน X เช่นกันโดยระบุว่าค่าตัวของดาวเตะวัย 27 ปีอาจขึ้นไปแต่หลัก 4-5 ล้านยูโรหรือประมาณ 160-200 ล้านบาทซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนเกมที่ลงเล่นให้กับจีโรนาในฤดูกาล 2024-2025 และน่าจะสูงขึ้นไปอีกหากมีความสำเร็จเพิ่มเติมนะครับปัจจุบันฟานเดอเบกสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2025 อย่างเซ็งแบรนด์เวดไม่พอใจเอฟเวอร์ตันทำดีลย้ายซบแมนยูล่าช้า จารัดแบรนด์เวดกองหลังของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันรู้สึกไม่พอใจสโมสรต้นสังกัดหลังการย้ายทีมของเขาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เกิดความล่าช้ามากเกินไปนะครับจารัดแบรนด์เวดกองหลังตัวเก่งของเอฟเวอร์ตันทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรู้สึกไม่ค่อยพอใจนักภายหลังจากการย้ายทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ยังคงไม่มีความเป็นรูปธรรมเสียทีหลังมีข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่เพื่อนร่วมลีกอย่างไรก็ดีในเวลานี้แบรนด์เวดรู้สึกหงุดหงิดในการเจรจาของทัพท็อฟฟี่สีน้ำเงินที่จะปล่อยตัวเขาพ้นทีมนั้นยังคงไม่มีความคืบหน้า โดยหลายๆอย่างเริ่มชะลอตัวลงหลังจากข้อเสนอแรกของเขาถูกปฏิเสธไปนั่นทำให้ทางทีมปีศาจแดงพร้อมหันไปหาเป้าหมายคนอื่นแทนและดีลของเขาจะเป็นดีลที่ถูกกลับมาพิจารณาในภายหลังล่ะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์ดังกล่าวทำให้แบรนด์เวดไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะที่ทางปีศาจแดงก็ยังไม่ละทิ้งความหวังในการคว้าตัวเขามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เชื่อกันว่าตอนนี้ยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ลดความสนใจในดีลของแบรนด์เวดแล้วโดยพวกเขาได้หันไปสนใจในตัวมัตไทส์เดลิกประกันหลังจากสไตล์บาเยิร์นมิวนิกที่มีข่าวเกี่ยวโยงกับปีศาจแดงอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาแทนล่ะครับ ใกล้พบทางสว่าง2ทีมดังยื่นข้อเสนอให้แมนยูพิจารณาปล่อยตัวเมสันกรีนวูด สื่อท้องถิ่นชื่อดังรายงานข่าวว่า2สโมสรยักษ์ใหญ่ยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาในการปล่อยตัวเมสันกรีนวูดไปร่วมทัพกับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ผีแดงพร้อมขายขาดที่ค่าตัวประมาณ 40 ล้านปอนด์เท่านั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับข้อเสนอจาก2สโมสรที่แสดงความสนใจอยากได้ตัวเมสันกรีนวูดกองหน้าเลือดผู้ดีไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อดังประจำท้องถิ่นนะครับกรีนวูดถือเป็นหนึ่งในแข้งเนื้อหอมหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกับเคตาเฟ่ตอนที่ย้ายไปค้าแข้งแบบยืมตัวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาพร้อมกับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีจากผลงานการยิง 8 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 33 นัดให้กับเคตาเฟ่ช่วงที่ผ่านมามีหลายสโมสรแสดงความสนใจอยากได้ตัวไม้เขียวไปเสริมทัพแต่ล่าสุดสื่อดังเมืองแมนเชสเตอร์ระบุว่าตอนนี้มีแค่ 2 สโมสรได้แก่ลาซิโอกับโอลิมปิกมาร์เซยที่ยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาในการปล่อยตัวกรีนวูดแบบถาวรขณะที่เจ้าของสโมสรแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดี 20 สมัยซึ่งแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องขายกรีนวูดออกไปแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาอยากได้ค่าตัวนักเตะประมาณ 40 ล้านปอนด์หรือราว 1,760 ล้านบาทนะครับทางนี้เชื่อว่ากองหน้าชาวอังกฤษในวัย 22 ปีสนใจอยากย้ายไปเล่นให้กับมาร์เซยซึ่งเพิ่งประกาศแต่งตั้งโรเบโต เดแซบี้กุนซือชาวอิตาเลียนเข้ามาทำหน้าที่นายใหญ่คนใหม่ของ OM เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาล่ะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สนเนโต้พร้อมรับความเสี่ยงเจ็บยาว ไก่ได้ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจคว้าตัวเปโดรเนโต้ปีกตัวจี๊ดของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สทีมคู่แข่งร่วมลีกมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าพวกเขาจะกังวลเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะตามรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเนโต้ทำงานได้อย่างน่าประทับใจในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 20 นัดให้กับวูฟเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยทำไป 2 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์อย่างไรก็ตามนี่เป็นฤดูกาลที่แข้งทีมชาติโปรตุเกสได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสโดยต้องพลาดการลงสนามไปทั้งสิ้น 125 วันจากปัญหาแฮมสตริงในขณะที่หลายๆสโมสรชั้นนำต่างมีรายงานถึงความสนใจนักเตะรายนี้โดยในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่าอาร์เซนอลวางตัวเขาเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพด้วย แต่ด้วยปัญหาความฟิตของเขาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจส่งผลทำให้อาร์เซนอลตัดสินใจถอนความสนใจนะครับล่าสุดตามรายงานข่าวจากกูรูชื่อดังด้านการซื้อขายนักเตะอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์อริร่วมลอนดอนของปืนใหญ่ชื่นชอบฝีเท้าของเนโต้อย่างมากและกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเขามาเสริมทัพในช่วงหน้าร้อนนี้และด้วยการพัฒนาฝีเท้าจากอะคาเดมี่ของบราก้าเนโต้ย้ายมาเล่นให้กับวูฟเมื่อปี 2019 ด้วยวัยเพียง 19 ปีเท่านั้นแต่เขาได้โอกาสแสดงฝีเท้าให้เห็นถึงคุณภาพของเขาเพียงไม่กี่นัดเท่านั้นสำหรับเนโต้ลงเล่นไปเพียง 135 นัดตลอด 5 ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยแล้วเขาลงสนามไปเพียง 27 นัดต่อฤดูกาลเท่านั้นทั้งนี้จนถึงตอนนี้ดาวเตะวัย 24 ปีได้รับอาการบาดเจ็บหนักไปแล้ว 9 ครั้งในอาชีพการค้าแข้งของเขาโดยเขาพลาดการลงสนามไปถึง 10 เดือนในปี 2021 จากปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงนะครับ แฟนปืนรอเฮริคาโดคาลาฟิออรี่เตรียมลาโบโลญญาซบอาร์เซนอล สาวกเดอะกันเนอร์สเตรียมเฮได้เลยเพราะล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มริคาโดคาลาฟิออรี่เตรียมแล้วจะสัญญาร่วมก๊วนอาร์เซนอลขณะที่ไอ้ปืนใหญ่ตอนนี้เริ่มคุยกับโบโลญญาโดยตรงแล้วริคาโดคาลาฟิออรี่เซนเตอร์แบ็กคนเก่งของโบโลญญาพร้อมจะสัญญาย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือนะครับอาร์เซนอลถูกยกเป็นเต็งหนึ่งเหนือเชลซีและปารีสแซงต์แชร์กแมงที่จะได้ตัวประกันหลังรูปหล่อในวัย 22 ปีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร 2024 และล่าสุดโรมาโนคอนเฟิร์มผ่าน X ว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสรได้มีการติดต่อพูดคุยกันโดยตรงแล้วหลังจากที่คาลาฟิออรี่เปิดไฟเขียวในการย้ายทีมร่วมทัพไอ้ปืนใหญ่นอกจากนี้โรมาโนเสริมว่าสิงห์บลูส์ที่อยากได้ตัวคาลาฟิออรี่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอให้กับโบโลญญาพิจารณาพร้อมแจ้งว่าอาร์เซนอลตอนนี้อยู่เหนือกว่าทุกทีมในการแย่งชิงตัวคาลาฟิออรี่นะครับ ทางนี้คาดกันว่าโบโลญญาตั้งค่าหัวของคาลาฟิออรี่ไว้ที่ 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,000 ล้านบาทนะครับ เด็กผีรอเฮฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มแมนยูตกลงส่วนตัวกับเซิร์กซีเรียบร้อย ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังชาวอิตาเลียนเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโจชัวเซิร์กซีหัวหอกชาวดัชได้เรียบร้อยและได้ทำการแจ้งเรื่องนี้กับโบโลญญาเพื่อจะดำเนินขั้นตอนต่อไปโดยผีแดงยินดีจะจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 1,560 ล้านบาทแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แจ้งเรื่องกับโบโลญญาว่าพวกเขาสามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกับโจชัวเซิร์กซีกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้เรียบร้อยแล้วโดยปีศาจแดงแสดงความสนใจอยากได้ตัวหอกชาวดัชในวัย 23 ปีมาร่วมทัพเป็นอย่างมากหลังจากนักเตะสร้างผลงานได้ดีมีคุณภาพให้กับโบโลญญาด้วยการซัดไป 12 ประตูในทุกรายการเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและช่วยให้ต้นสังกัดคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จจากรายงานข่าวล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังก็ระบุว่าตอนนี้แมนยูได้บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับเซิร์กซีเรียบร้อยและได้แจ้งให้กับทางรอสโซบรูรับทราบเพื่อเตรียมจะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปแล้วตอนนี้ทีมของกุนซือเอริกเทนฮากจะต้องเจรจากับโบโลญญาเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของนักเตะโดยที่แมนยูพร้อมจะจ่ายตามค่าฉีกสัญญาจำนวน 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,560 ล้านบาทให้กับต้นสังกัดของเซิร์กซีนะครับ หากขอบทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม